สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์วันพรุ่งนี้เช้านะครับ ตั้งแต่ประมาณตี 4นะฮะ วันที่ 26 มิถุนายน 2563 นะครับ หลัก 110 หน่วยนะครับ เมื่อกี้ผมเขียนตกไปตัวหนึ่งครับ มี 1 ด้วยต่อท้าย 100 6 7 8 1 นะครับ 10 3 2 4 5 6 หน่วย 5 6 7 8 9 นะครับ ก็ ผมจะเน้นช่วงแรกนี้นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับ ตัวแรกๆจะเป็นเลขเด่นในแต่ละหลัก ตัวหลังๆก็จะเป็นเลขรองลงไปนะครับ ถ้าจับเลข 110 หน่วย ก็จะเป็นเลข 3 ตัวบนนะครับ อย่างเช่น 6 3 5 อย่างนี้นะครับ 6 2 8 อย่างนี้นะครับ 7 4 6 7 5 9 1 5 6 8 2 9 อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นเลข 3 ตัวบนนะครับ ถ้าจะจับเลข 2 ตัวบน ก็จับ 10 หน่วยครับสอเสือนอหนู ปิดหลักร้อยไว้นะครับ ปิดหลักร้อยไว้ สมมติว่าหลัก 10 เป็น 3 ก็เอาหลักหน่วยไปต่อให้หมดนะครับ 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 อย่างนี้นะครับ ถ้าหลัก 10 เป็น 2 ก็ 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 ถ้าหลัก 10 เป็น 4 จะได้ 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 ถ้าหลัก 10 เป็น 5 จะได้ 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 นะครับ ถ้าหลัก 10 เป็น 6 ก็จะได้ 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 นะครับ นี่คือเลข 2 ตัว ทั้งหมดนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ สามารถซื้อได้ทั้งบนและล่างนะครับ ก็ลองดูครับผมจับให้ ตามนี้นะครับ ใครชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นนะครับ ไม่ชอบจับเองนะครับ หรือ ดูเลขอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามันใกล้เคียงกันก็ซื้อให้มันติดติดกันไว้นะครับ อย่างนี้สมมติว่า ชอบ 26 ก็ซื้อ 25 กันไว้นะครับ ชอบ 35 ก็ซื้อ 36 กันไว้อะไรประมาณนี้นะครับ อย่าเว้นว่างเด็ดขาดครับ หวยกับหุ้น ถ้าเว้นว่างเมื่อไหร่นะฮะ ไม่รอดฮะ มันชอบหนีเรานะครับ มีหลายต่อหลายครั้งมากนะที่ผมเอา มายกตัวอย่างดูให้ดูนะครับ ว่าหวยมันชอบออกตรงกลางให้ 1 กับ 3 ออก 2 อย่างนี้นะครับ ให้ 4 กับ 6 ออก 5 อย่างนี้นะครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆครับ ฝาก สมาชิกใหม่ๆ กดติดตามกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้เห็น อย่างรวดเร็วนะครับ เวลาผมลงกระทู้ใหม่ๆ หรือว่าโพสต์อะไรใหม่ๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ